สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่channel กันอีกแล้วเย่วันนี้เราก็จะมาสร้างบ้านกันอีกแล้วนะคะ ตามที่ทุกคนเห็นกันในตอนนี้เลย อันนี้จะเป็นบ้านในเกม The Sims 4 นะคะ บ้านหลังนี้จะเป็นบ้านแบบ small house นะคะ ก็คือจะเป็นบ้านหลังเล็กๆ ตามที่ทุกคนเห็นตรงหัวมุมซ้ายมือเลย เพราะว่า lot type อันนี้จะอยู่ใน Tiny Home Residential นะคะ ก็จะเป็นบ้านหลังเล็ก ซึ่งคุณจะได้รับคุณประโยชน์จากการอาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้ ซึ่งได้แก่การที่จะมี skill ที่เพิ่มขึ้นเร็วขึ้น ถ้าเกิดว่าทุกคน วาดรูปในบ้านหลังนี้ skill painting คุณก็จะขึ้นเร็วมากเลย หรือว่าทำสวนอะไรอย่างนี้ ต้นไม้ก็จะโตเร็วมาก มันก็จะประมาณนี้นะคะอ้อแล้วก็บิลค่าน้ำค่าไฟถูกขึ้นด้วย แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีซิมอยู่ในบ้านหลังนี้มากกว่า 1 ตัวเนี่ย ความสัมพันธ์มันก็จะแบบว่าแนบแน่นแน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นก็เป็นเรื่องที่ดีนะคะสำหรับการที่จะโหลดบ้านหลังนี้ไปเล่นถ้าเกิดว่าคุณมีภาค Tiny Living ด้วยนะ บ้านหลังนี้เราไม่ได้จำกัดแพ็คว่าเราจะใช้แพ็คอะไรบ้าง เพราะฉะนั้นมันก็จะมีแพ็คค่อนข้างเยอะมากๆเลย บ้านหลังนี้สร้างอยู่ในเมืองบินเทนทันเบย์นะคะ บินเทนทันเบย์ก็คือเมืองของภาค Cats and Dogs ซึ่งเป็นอะไรที่สวยงามมาก เป็นเมืองที่น่ารักมาก ตอนนี้เราก็กำลังวุ่นวายอยู่กับการสร้าง shelf ของบ้านอยู่ ถ้าทุกคนกำลังสังเกตเห็นกันอยู่ ก็เป็นบ้านที่หลังไม่ใหญ่มากนะคะ มี 1 ชั้น เพราะว่าเราอะอยู่ในกลุ่ม The Sims 4 Community ใช่ไหมคะ มันก็จะมีทั้งสมาชิกที่ชอบบ้านหลังใหญ่ แล้วก็บ้านหลังเล็กอะไรเงี้ย แต่ดูเหมือนว่าคนส่วนใหญ่ก็จะชอบบ้านหลังเล็กมากกว่านะคะ เพราะมันเล่นง่ายกว่าแบบว่าไม่ต้องเสียเวลาให้ซิมเดินขึ้นบันไดขึ้นลงอะไรเงี้ย มันก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างเสียเวลา แล้วก็บ้านหลังนี้เนี่ยมันเหมาะกับซิมที่อยู่กัน ได้ไม่เกิน 2 ตัวนะ คือมันก็ต่อขยายได้แหละ แต่ว่า original มันมาที่เราอัปโหลดในแกลเลอรี่ก็คือจะเป็นบ้านที่มี 1 ห้องน้ำแล้วก็มี 1 ห้องนอน บ้านหลังนี้จะเป็นบ้านสไตล์แบบว่า traditional นิดนึง จะเป็นคล้ายๆ cabin รู้สึกว่าเราจะ อัปโหลดลงในแกลเลอรี่เราใช้คำว่า cozy cottage หรือว่า cozy cabin ก็ไม่รู้ว่าซึ่งมันแปลว่าบ้านหลังเล็กๆ ที่แบบว่าอบอุ่น อะไรอย่างนี้ซึ่งมันอบอุ่นจริงๆนะทุกคนเราใช้พื้นไม้อันนี้ ซึ่งเราค่อนข้างชอบมาก แล้วก็ไม่ได้ใช้มาสักพักหนึ่งแล้ว มันจะเป็นพื้นไม้ของภาค Jungle Adventure แล้วก็เราใช้เคาน์เตอร์อันนี้ของภาค Parenthood จะเห็นได้ชัดเลยว่าเราใช้ภาคเสริมแบบเยอะมากในบ้านหลังนี้ เพราะว่ามันก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างไปด้วยกันได้ดีนะ เราก็เลยหยิบมาใช้ แล้วก็เราอยากใช้สวอตสีนี้มานานแล้ว แรงบันดาลใจจากการสร้างบ้านหลังนี้เลยนะ เราอยากใช้ไอ้เก้าอี้ตัวนี้ที่ทุกคนเห็นเราวางลงไปไอ้ตัวเก้าอี้ตรงนั้นอะที่มันเป็นไม้ออกสีแดงๆ แล้วมันก็มี cushion สีดำอะค่ะ ก็อยากใช้มานานแล้วนะคะ ก็ได้เอามาใช้ในบ้านหลังนี้เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยทีเดียว มันดูไม่ค่อยเข้ากันอะแต่ว่าเราก็ว่ามันก็เข้ากันแปลกๆนะ มันเป็นความเข้ากันที่ดูไม่ค่อยจะเข้ากันแต่มันก็ไปด้วยกันได้ด้วยดี แล้วเราก็อยากใช้โซฟาอันนี้ด้วยโซฟาที่มีสีเขียวๆ cushion สีเขียวๆแล้วว่ามันเป็นอะไรที่ เป็นการจับ combination สีที่แปลกๆมากเลย ถ้าเกิดว่าทุกคน มีใครได้ติดตาม SimTuber ของต่างประเทศอะก็จะรู้ว่าทุกคนแบบว่าสาปส่งกันมากเรื่องที่ EA มันทำ swatch สีแล้วก็จับคู่สีมาแปลกๆ อย่างเช่นไอโซฟาอันนี้เนี่ยแหละ ที่เขาบ่นกันว่ามันเป็นไม้สีนี้แล้วมันมากับไอตัว cushion สีเขียวเข้มสีเขียวแบบเข้มๆแบบเนี้ย มันทำให้เอาไปสร้างบ้านได้ แปลกๆอะ่ะ มันแบบมันไม่รู้จะเอาไปวางในบ้านหลังไหนอะ่ะ มันก็ต้องค่อนข้างใช้การ mix and match ที่ดี มันถึงจะออกมาแบบว่าดูดีได้นะ ซึ่งเราก็เอามาใช้ในบ้านหลังนี้ แล้วพอเราใช้กับไอตัว coffee table อันนี้ค่ะทุกคน อันที่ทุกคนเห็นวางอยู่ตรงกลางที่เป็นโต๊ะเอาไว้วางของอะ่ะ แล้วมันข้างล่างอะมันเป็นสีฟ้าแบบฟ้าที่พอดีกับไอตัวเก้าอี้เดี่ยวสองอันที่เราวางตรงข้างๆหน้าต่างพอดีอะมันก็ออกมาดูดีมากเลยทุกคนเราแบบโอ้เราช็อกโหมันเป็นความเข้ากันที่แบบว่าไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นได้ในบ้านหลังนี้ <laughs> ซึ่งมันก็เป็นไปแล้วนะ แล้วเราก็กำลังวุ่นวายอยู่กับการเลือกเตียง ตอนแรกเราไม่รู้จะใช้เตียงอะไรดี เพราะว่ามันไม่มีเตียงอะไรที่มันเข้ากับธีมหลักของบ้านเลยนะ แต่ว่าเราก็เลื่อนๆ ผ่านแคตตาล็อกแคตตาล็อก <laughs> แคตตาล็อกแปลว่าอะไร เราเลื่อนผ่านแคตตาล็อกไปเรื่อยๆ แล้วเราก็เจอไอเตียงอันนี้ซึ่งมาจากภาค Get Famous นะคะ จริงๆมันไม่ใช่สไตล์ที่เข้ากันเท่าไหร่ เพราะว่า ภาค Get Famous มันจะมี 2 สไตล์หลักๆ ก็คือจะเป็นแบบว่าสไตล์ Mid Century แล้วก็มีสไตล์ที่แบบว่าหรูหราหมาเห่าไปเลยใช่ไหม ซึ่งไอเตียงอันนี้มันเป็นสไตล์ Mid Century แล้วมันแบบมันก็ไม่ได้เข้ากับบ้านหรอก เพราะว่าบ้านมันมาเป็นแบบสไตล์ Family Home บ้านเป็นแบบบ้าน cozy อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า สีอ่ะมันก็ดูไปแบบไปด้วยกันได้ด้วยดีนะ เราก็เลยเอามาใช้ แล้วเราก็ใช้ ไอตัว dresser ที่เอาไว้ใส่เสื้อผ้าให้ซิมเปลี่ยนเสื้อผ้าได้จากภาค Parenthood สีเข้ากันมาก มันเป็นโทนสีที่แบบน่ารักมากเลยทุกคน แล้วก็ดีใจมากเลยนะที่สร้างบ้านหลังนี้ออกมาได้ แล้วเราก็ไม่ลืมที่จะติดหน้าต่างให้นะคะ เผื่อมีใครมาแอบมองตรงหน้าต่างมันก็คงจะไม่ดี ถ้าเกิดว่าใครมี mod Wicked Whim ก็จะรู้ว่า <laughs> มันจะมีซิมที่ชอบมาแอบมองอยู่ตรงที่หน้าต่าง ซึ่งแบบว่าเป็นอะไรที่creepy มาก เราอ่ะก็เคยโหลดมาเล่นเหมือนกันเมื่อนานมาแล้วแต่เรารู้สึกว่าเออทำไมฉันต้องมาเล่นอะไรแบบนี้ด้วยเนี่ย แล้วเราก็ลบออกหมดเลยนะ <laughs> เพราะว่าเราก็ต้องทำ YouTube ด้วย ถ้าเกิดว่ามีใครมาเห็นอะไรแบบนี้มันก็จะดูไม่ดีเนาะ อันนี้เป็นความลับอย่างหนึ่งเลย แล้วก็มาแจ้งให้ท่านผู้ชมทราบ <laughs> นั่นแหละ แต่ว่าหลังจากลงคลิปนี้แล้วก็น่าจะ ไม่ค่อยได้ลงคลิปบ่อยแล้ว เพราะว่ามันใกล้จะเข้าช่วงสอบแล้วนะคะ อันนี้วันที่เราทำ voice over มันคือวันที่ 1 พฤษภาคม แล้วเราก็จะเริ่มสอบน่าจะเป็นอาทิตย์หน้านะคะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะลงคลิปน้อยลงอาจจะ พยายามลงให้ได้อาทิตย์ละ2คลิป หรือว่าแบบอย่างต่ำเลยนะ ก็แบบว่าคลิปหนึ่งก็จะพยายามลงให้ได้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครคิดถึงกันก็โหลด Twitter นะคะ แล้วก็ไป follow กันใน Twitter นะคะ ลิงก์ของ Twitter เราก็จะใส่ไว้ให้ข้างล่างใน description box นะคะ เผื่อว่าใครมีอะไรมาแลกเปลี่ยนเกี่ยวกับเรื่องเกม เรื่องเทคนิคการสร้างบ้านอะไรเงี้ยค่ะ ก็เมนชั่นมาคุยกันได้นะคะ เราก็เล่น Twitter ค่อนข้างบ่อย ถ้าเราเห็นเราก็จะตอบ ให้ได้มากที่สุดเลย แล้วก็ห้องน้ำอันนี้ ห้องน้ำอันนี้น่ารักมาก เราชอบมากเลยอ่ะ คือแบบว่าเราอ่ะสร้างแต่ห้องน้ำแบบเดิมๆใช่ไหมคะ ถ้าเกิดว่าเป็นห้องน้ำประมาณนี้เราก็จะโอเค มี sink มี toilet แล้วก็มี shower มันก็จะต่อต่อต่อกันเลย แต่ว่าอันนี้มันมีความพิเศษอย่างหนึ่งทุกคนเห็นที่กั้นไหม ทุกคนเห็นที่กั้นไหม เออ นั่นแหละ มันเป็นที่กั้นจากภาค City Living นะ เราอ่ะกดไอตัวปุ่มเลข9ใช่ไหมคะ ถ้าเกิดว่าใครใส่ cheat เอาไว้อะค่ะ bb.move objects on อะมันก็จะทำให้เราสามารถยก วัตถุสูงขึ้นได้ แล้วก็ยกมันขึ้นมาให้สูงนะ ให้มันแซงเหมือนกับว่าเป็นที่กั้นอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งน่ารักมากเลย แล้วเราก็ย้ายออกมาทำด้านนอกตัวบ้านต่อนะคะ เมื่อกี้ที่ทุกคนเห็นไอ้บ้านนกอันนั้นไหมที่วางอยู่ตรงหน้าบ้านอะคือเราอะเห็นอันนี้มานานแล้ว แล้วเราก็อยากใช้มาก แต่เราอะลืมทุกครั้งเลยจะใช้แบบว่า พอตกแต่งโซนนอกบ้านเสร็จแล้วใช่ไหมเราก็ลืมไปแล้วว่าเราจะต้องใส่อะไรเพราะว่าต้นไม้มันก็เต็มไปหมดเลยครั้งนี้เราก็เลยดึงมันออกมาก่อนเลย เพื่อที่เราจะได้ไม่ลืมที่จะใช้มัน ก็ตั้งเอาไว้นะ ให้ดูต่างหน้า จะได้รู้ว่านี่นะ ฉันยังอยู่ตรงนี้ แล้วก็จะได้ไม่ลืมนั่นแหละมันก็อยู่ตรงนั้น แล้วสุดท้ายเราก็ได้ใช้มันจริงๆนะทุกคน ซึ่งเป็นอะไรที่น่ารักมากเลย ซื้อมาภาคEco Lifestyle ซื้อมากี่เดือนแล้วนะ น่าจะประมาณ 2-3 เดือนแล้ว แต่ก็ใช้ไอเทมไม่ครบเลยสักที คือภาค Eco Lifestyle นี่มันมีไอตัว decorate item เยอะมากเลย พวกไอเทมที่ใช้ตกแต่งบ้านเอาไว้วางไปทั่วแบบเยอะมากเลย แล้วเราก็ใช้ไม่หมดสักทีนะ เพราะว่า ช่วงนี้เกมเราก็ไม่ค่อยจะได้เล่นสักเท่าไหร่ ก็เล่นบ้าง แต่ก็ไม่ได้เล่นเยอะเท่าเมื่อก่อนแล้ว นั่นแหละ ทุกคน ซึ่งเป็นอะไรที่ค่อนข้างเสียใจเหมือนกันนะ นั่นแหละ กลับมาที่ตัวเกมต่อเราก็กำลังทำการตกแต่ง สวนของบ้านสวนน้อยๆของบ้าน ซึ่งเป็นอะไรที่น่ารักมาก เราชอบบ้านหลังนี้มากเลยอะ่ะ คือมันเป็นบ้านที่แบบว่าไซส์ขนาดกำลังพอดี แต่ถ้าเกิดว่าใครชอบเล่นแบบแนว Family Gameplay อะไรอย่างเงี้ย บ้านนี้ก็อาจจะไม่ใช่ทางเลือกของคุณ เพราะว่ามันเป็นบ้านหลังเล็กนะคะ แล้วเราก็ มันก็ต่อเติมได้แหละ แต่ว่ามันก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างยากอะเนาะ เพราะว่าเราไม่ได้ทำ floor plan เอาไว้สำหรับการที่จะแบบว่าต่อเติมตัวบ้าน มันก็อาจจะต่อเติมได้นะคะไอตัวทางด้านขวาของบ้านที่เป็นส่วนของ living room อะก็ทำห้องนอนเพิ่มได้ตรงนั้น แต่มันก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างลำบากอะเนาะ ก็อาจจะต้องมีการทุบทิ้งเยอะ พอสมควรเลย ถ้าจะต่อเติมเนาะ นั่นแหละ point ก็คือถ้าเกิดว่าใครเล่นแบบ Family Gameplay ก็อาจจะไม่เหมาะกับบ้านหลังนี้ แต่ว่าในแกลเลอรี่เราก็ยังมีบ้านสไตล์ครอบครัวหลังอื่นๆ ที่หน้าตาค่อนข้างน่ารักเหมือนกันนะคะ แต่ส่วนมากก็จะ มีแบบว่าก็เยอะอะบ้านเราทำบ้านสไตล์ครอบครัวเยอะมาก แต่นี้ไม่ใช่บ้านสไตล์ครอบครัวนะคะ เผื่อทุกท่านไม่ทราบกัน นั่นแหละเราก็ทำการตกแต่ง landscaping ด้านนอกบ้าน แล้วก็ไม่ลืมที่จะใส่ถังขยะด้วย เฮ้ย ตายแล้วบ้านหลังนี้เราลืมอะไรรู้ไหมทุกคน เราลืมใส่ตัว Fire Alarm มันควรที่จะอยู่ในห้องครัว แต่ว่าเราลืมนะ ขออภัยด้วยทุกคน ถ้าเกิดว่าใครโหลดบ้านหลังนี้ไปเล่นก็อย่าลืมใส่สัญญาณกันไฟนะคะ ถ้าไม่งั้น ไฟมันก็จะไหม้เอานะ พอไฟไหม้แล้วก็ไม่มีไอตัวนับดับเพลิงมา เฮ้ย พูดถึงไอ้นักดับเพลิงใช่ไหมทุกคน คือมันแบบว่าเป็นอะไรที่บั๊กมาก คือพอไฟไหม้บ้าน นักดับเพลิงมา นักดับเพลิง ไปนั่งเล่นหมากรุก <laughs> ไปนั่งเล่นคอมพิวเตอร์ ฮัลโหล มันควรที่จะมาดับไฟไม่ใช่เหรอทุกคน คือมันแบบมันมีครั้งหนึ่งอะที่เราเล่นเล่นแบบไม่ได้record เอาไว้อะนะ แล้วนักดับเพลิงอะ ก็ไปนั่งเล่นคอมตอนที่ไฟไหม้บ้านนี่ก็อ่ะเอียงวะ มันควรที่จะดับไฟไหมหรือยังไง นั่นแหละก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะตลกดีนะคะ แล้วก็ตอนนี้เราก็กำลังทำการพ่นสี terrain paint เดี๋ยวเราจะใส่ไอตัวนี้ไปด้วย มันจะเป็น เก้าอี้ไม้นะคะ ที่ค่อนข้างสไตล์ rustic สไตล์ rustic ก็คือสไตล์แบบว่า สวยๆ แกล้งๆ เก่าๆ แบบไม่ได้ตั้งใจ เนี่ยเก้าอี้ไม้อันเนี้ยมันดู rustic มากเลยเนาะทุกคนนั่นแหละ แล้วเราก็ใส่เข้าไปเพื่อที่จะได้นั่งเล่นหน้าบ้านชมนกชมไม้ เพราะว่าทางด้านซ้ายมือของเก้าอี้เนี่ยก็จะมีไอตัวบ้านนก แล้วก็มีแอ่งน้ำให้นกได้มาจิบกิน นี่เป็นไงล่ะ สวยงามหรูหราแล้วเราก็ติดไฟ เสร็จแล้วบ้านหลังนี้ของเราทุกคน ถ้าเกิดว่าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้ด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครมีไอเดียดีๆอะไรในการสร้างบ้านก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันมาได้เลยข้างล่างนี้ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย